นาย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  นาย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 
อ้าวแล้วเขามันก็ลงมา
ไอ้ปก นี่ทำมากะโลก
ก็ลงงูเขาเฮบ่ โอ้
ดักคักเลย
ชิ หืม
ดักคักเลย
เออดังคักก็เฮาไม่ได้งูเขาเบอร์บ่เติ้นถ้าเราถ้าจะงูสิ
น่าจะกับอูแล้ว
เออเออ มีของฝากให้พ่ออาชีด้วยทุกคนใช่เลยเอ้า อ๋อเห็ดเห็ดผลนี่เลยบ่
มีดอกเดียวเพิ่ง
เขาเอื้นเห็ดผลบนี่น่ะ
เพิ่งข้ามไปเพิ่งรู้
แม่นบ่มีแม่นเห็ดผลเห็ดผลตะความีแม่นเนาะ
เพิ่งตัวเงินเขาเอาก็เห็นนะ
เห็ด เห็ดเพิ่งยุงมีแม่นเนาะ ถ้าเห็ดเพิ่งเพิ่งยุงไม่ใช่นะทุกคน อันนี้เป็น เห็ดเพิ่งน้ำหมะบ่ เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งยุงบ่พอ นี่แม่นเอาเพิ่งยุงมันใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้นะ เห็ดเพิ่งยุง นี่เรามาดูเห็ดพ่อแถน โอ้กว่าจะได้นะเนี่ยได้กี่ขีดเนี่ยได้สี่ขีด <laughs> กว่าจะได้นะทุกคนเพราะว่ามันก็ เหมือนแบบมันไม่ออกใหม่อ่ะอันนี้มันน่าจะหลงหลอนะ ที่เราเก็บแล้วอ่ะถ้าออกใหม่ก็นิดเดียวแต่มันไม่คือมันออกไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะ ได้แล้วอาหารเย็นหมูอ้วน เขาชอบมากนะแกงเห็ดเผาะ ผัดก็อร่อยนะทุกคนนี่นี่เนี่ยถ้าถ้าลูกวันนี้มันจะออกใหม่ๆเลยนะนี่ นี่พวกนี้มันจะยังอ่อนอยู่นะสังเกตได้นี่แบบนี้อ่อนๆแบบเคี้ยวแล้วกรอบกรอบนอกแล้วข้างในนุ่มเลยนะแบบนี้ นี่ ถ้าลูกแบบนี้คือ อ่าใจอาจจะดำนะดูแบบนี้บีบบีบก็ดูบีบดูก็รู้นะว่ามันแข็ง อืมอ่ะ พ่อเอ้ย ได้แล้วอาหารแรงแต่กว่าจะได้นะเดินจนแบบ เอ้ยหลายโลนะ <laughs> เดินนะหลายโลไม่ใช่เห็ดหลายโลนะทุกคน ดู ถึงแพงก็ซื้อกินเถอะทุกคนเอ้ยแต่อย่าว่าเถอะหาจะเห็ดให้ซื้อมันก็ไม่มีเห็ดแล้วตอนเนี้ย เนี่ยมันออกนิดเดียวอ่ะถ้าลูกแบบนี้นะแบบอู้อร่อยมากเลยนะ ลูกเล็กๆนะ อืม นี่ก็ทำงานไปมั่งนะคะหาอยู่หากินไปด้วยนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ บ้านๆเราแล้วนี่ถ้าดอกโตแบบนี้มันคือมันแก่แล้ว เนี่ยดอกรุ่นนี้รุ่นนี้ เนี่ยดูได้เลยจับจับดูก็รู้แล้วว่ามันแก่นะทุกคน นี่ ดอกใหญ่พวกนี้แก่แล้ว โอ้ย อืมเตรียมต้นยางไปปลูกแล้วทุกคนเพราะว่า บรรยากาศมันเป็นใจฝนตกทุกวัน เราต้องทำวิกฤตให้เป็นโอกาส ปลูกยางนะคะ ก็จะเป็นยางฉัดเดียวที่เราจะปลูกกัน นี่ ไปแล้วหลังจากที่ ไปเก็บเห็ดมาแล้วทุกคน ก็ ทำงานกันต่อ มีไหลบ่พอเอ้ยรถตัวไหลเลยเฮ้ย เอาไปเอ้เพื่อกระสอบ นี่บรรยากาศครึ้มครึ้ม ฝนรินริน อืม หมอกยังขึ้นตามเขาอยู่เลย หมอกยังขึ้นช่วงเช้าๆนะ อ่า ไปแล้วน้าต่ายนะคะ น้าต่ายกับน้าเสริม เนี่ยชีวิตประจำวันของเรานะทุกคน นี่เราก็ทำงานทำการกันไป นี่ขอบคุณลิ้นจี่จากแม่สมัยนะคะทุกคน ก็สองถุงนะสองโล แต่หมูอ้วนฟาดเรียบไปแล้วนะทุกคนถุงหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ลิ้นจี่อร่อยอร่อยนะคะ จากพอลลี่นะคะ ก็มาส่งให้นะคะ ตั้งแต่วันก่อนนั่นแหละ แต่พอดีไม่ได้ทำคลิปเนาะ นี่นะทุกคน เนี่ยลิ้นจี่หวานๆเลยทุกคน แต่ก็ ไม่เชิงว่าหวานเลยนะ ก็จะออกเปรี้ยวหวานหน่อย อืมฉ่ำมาก ว้าว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงลิ้นจี่นะคะทุกคน อืม แต่ก็หวานเลยทีเดียวนะ หวานค่ะ ขอบคุณนะ คุณแม่สมัยมากๆนะคะ อืม ฉ่ำเลย เนี่ย ว้าว อืม หวานนะ อันนี้ไม่ไม่เปรี้ยวหวานแล้วนะ อืม อร่อย นะ สำหรับก็เราก็นี่ กิจกรรม กิจกรรมอยู่กับนะคะเหลนนะคะทุกคน ไม่ใช่หลานแล้ว โอ้เนาะ นี่ค่ะ ระหว่างกิจกรรมอยู่กับเหลนนะทุกคน เพราะว่า นี่ ช่วยๆกันดูแลไป หลับแล้วนะคะหลับแต่เช้าเลย เราก็มีอะไรทำก็ทำช่วงที่เขาหลับนะแต่ถ้าเขาไม่หลับก็ไม่ได้ทำอะไร เออแต่ยังดีที่อ่ะแม่เขาอ่ะซื้ออะไรนะ เปไฟฟ้าเนาะก็สบายไปหน่อย ไม่ต้องไกวมือถ้าไกวมือโอ้โหไม่ต้องทำอะไรนะคะทุกคน อืมหวานมากเลย เมื่อวานนี้ก็ คุณพี่เรวดีนะคะก็ไปถามซื้ออยู่แต่พอดีมันยังไม่สุกหมด อืม อร่อยอร่อย นะคะ ก็ขอบคุณความเมตตาจาก คุณแม่สมัยนะคะลิ้นจี่สองกิโลอืม อ้วนฟาดไปเลยทีเดียวนะ คนเดียวอ่ะโลนึงเลยนะ อืมช่วงนี้ก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ อืม เยี่ยมเยี่ยม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลย ลิ้นจี่นี่แหละราคาราคาพอกินเนาะ ถ้าเป็นทุเรียนก็เออจะแพงหน่อย เราก็อ่ะ ถ้าอัน อยากกินมากๆก็อ่ะซื้อสักครั้งหนึ่งอืม นะแต่ลิ้นจี่เนี่ยราคาแบบ อืมจับต้องได้ง่ายอ่ะ ห้าสิบหกสิบอืมประมาณนี้ทุกคน อืม เนื้อฉ่ำเลย อืม สุดยอดนะคะคุณแม่เพิ่นก็ สั่งเอาไปที่ นาลุงพลด้วยนะคะลิ้นจี่ หวานๆเลย ฉ่ำมาก อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ